ตอนนี้ทีมสาวๆนะครับมานั่งเชียร์ครับเอางี้ฮาต้าชนะได้อะไร
จุดโทษเราไม่นับเป็นลูกได้เสียนะครับ
เอ้ย มันน้องโอมน้องโอมเขินบอลเหรอ
สนามที่หนึ่งนะครับสายเอครับจันทองเอฟซีกับซุปเอฟ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัวันนี้เราอยู่ที่สนามบอลกันสนามบอลอะไรเขาเรียก
บ ไม่รู้เหมือนกัน
เอ่อ
ไม่รู้ไม่รู้ชื่อสนามเลย
วันนี้เรามาเชียร์แบบเราส่งเด็กในสังกัดมาแข่งสามคนเออเราก็ต้องมาเชียร์แล้วนี่มีใครไปเชียร์เป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ ก็รู้ๆกันอยู่
ใครเหรอ
รู้ๆกันอยู่ทุกคน
ไปข้างหลังนะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอดูกันว่ามีใครลงแข่งบ้างดีกว่าเราไปดูกันเลยครับ ทำใหม่ดิเบลทำใหม่ดิทำใหม่เมื่อกี้ใหม่ ตอนนี้ทีมสาวๆนะครับมานั่งเชียร์ครับให้ดูข้างหลังว่ามีใครบ้างถ่ายเอาเองนะค่อยไปดูด้านหน้าทีหลัง <laughs> วันนี้มีกำลังใจไหมครับ
มีครับ
ใครครับ
ตี
เอ้ย อันนี้ตุ้มหมูตาฝั่งไหนนะยูริ
กติกาเลยนะครับครึ่งเดียวนะครับน็อกเอาท์เลยนะครับยี่สิบนาทีนะครับ
เอ่อวันนี้เชียร์ใครเป็นพิเศษ เชียร์ใครเป็นพิเศษ
แล้วกันในเวลาเตะจุดโทษหาผู้ชนะนะครับ
เอางี้ฮาต้าชนะได้อะไร
จุดโทษเราไม่นับเป็นลูกได้เสียนะครับ
เอ้ย พ่อเขาอยู่นี่พ่อเขาอยู่นี่ หลันเพื่อนเขาได้ยินหมดเลยนะ เดี๋ยวก็ได้
ตัดตัดตัดออกตัดออก
ไม่ทันแล้ว อ่ะเครียดเครียด เสียฟอร์มเราไม่แค่แต่ถ้าเสียแกเราไม่ยอมปะ แกแชทหมดยัง
หมดแล้วมีคนเดียว
เออ ตอนนี้กำลังวอร์มนะครับมีจูอานมีต้าแล้วก็มีเบลครับ โอ้มีสาวๆมาเชียร์เพียบในโบกมือหน่อยสาวๆ เออสาวเชียร์เพียบเลย วันนี้เราไม่ลงแข่งใช่ป่ะเราแบบว่าให้ให้เขาแข่งไปก่อนพวกมืออาชีพอย่างเราอ่ะลงวันหลังใช่ป่ะเล็ก ปล่อยให้เด็กเขาเล่นไปใช่ไหม
บอลเด็กๆผมไม่เล่นอ่ะ
เออเราเล่นระดับแบบแชมเปี้ยนลีกเนาะเออยังไงพี่เท่ากับอเล็กไม่ลงมาแมตช์นี้เพราะว่าแบบมันยังเซิร์ฟไปพี่ว่า
ย่างมาแล้วนะครับ
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะเห็นนะ
เหมือนเดิมครับเจ้าเดิมสูตรเดิมนะครับ
ไม่แล้วคือแทนไม่มาเป็นไงบ้างอ่ะเหงาปะ
น้ำจิ้มรสแซ่บนะครับปลาหมึกย่างวันนี้มาแล้วนะครับ
เป็นโสด วันนี้นะคะเราจะมาเชียร์บอลกันค่ะ
วันนี้มียำด้วย
เชียร์ใครเป็นพิเศษวันนี้ยูฟ่า
ยำรสเด็ดนะครับ
เชียร์ทุกคนเลยทั้งสนาม อะไรนะพี่กันนะ
แล้วปอนเชียร์ใครปอนเชียร์ใคร
หวานเจี๊ยบ
ใครสนใจมาจัดได้เลยนะครับกับแก้ม
หวานเจี๊ยบอ่ะหวาน
ปอนเชียร์ใคร
อย่างดี
เชียร์ที่รัก
มาที่รักเธอไม่ลงอ๋อที่รักเธอลงเหรอคนไหนเหรอ
นี่ไง
อ๋อตี้เชียร์ใครคะตี้
มาเชียร์คนนั้นแล้วก็น้องชายแล้วก็ทุกคนเลยค่ะ
อ่ะ
ใช่ใช่
<laughs> พ่ออยู่ด้วยนะพูดอะไรเกรงใจพ่อหน่อยนะเออยังไง บอลข่าวคืออะไรเหมือนมี reflect สองข้างอ่ะ
แน่นอนสปอตไลท์อีก
เออ แต่ว่าทุกคนแพ้ยูฟ่าหมดนะ
เพราะ
โอ้นี่มันบักแตงโมอยากให้พี่แทนมาแข่งมายูฟ่า
โอ้ย ขอทำงาน ใช่ต้องทำงาน
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แอบไปเจอกันปะ ลากลากมาไหมลากมาไหมพรุ่งนี้ลากมาไหมลากกลับมาด้วยไหม
ทำงาน ได้ได้แต่จะกลับกี่โมง
เออ ถ้ากลับถ้ากลับก่อนทุกคนก็น่าจะเละก่อนแล้วอะ ตอนนี้มีคนตั้งใจมาเชียร์แล้วนะครับผม เปลี่ยนที่นั่งนะครับมานั่งข้างหน้าสุดเพื่อจะเชียร์เพื่อจะเชียร์น้องต้านะครับผม <laughs> ประเด็นคือพ่ออยู่นี่ทุกคนอยู่ด้วยกันเลยทั้งพ่อทั้งลูกตายละชงไม่ได้
ยังไงหายตัว
พี่ต้า
คู่ที่หนึ่งครับ
พี่จวนอยู่กับใครอ่ะไหนจวน
ติดตามนะครับ หิวข้าวนะครับลองท้องได้นะครับปลาหมึกย่างนะครับวันนี้มียำนะครับสารพัดจะยำ
แล้วก็เบลเอาเขาแอบมี something กันหรือว่าอ๋อสลับตัวกันละ
มาสองคนก็เอาไปคนละยำครับ
เฮ้ยเราสาวแอบมาซื้อน้ำให้ใครเอ่ย นี่มาซื้อน้ำให้ใครอ่ะ เอ้ย ปาเมื่อกี้เขาปาแล้วเขาไม่ให้เป่าปลาปายอมปะ หงุดหงิดแล้วนะปายังไงดี จะให้เบลกับต้าแพ้ไม่ได้นะปาเดี๋ยวเขาโกงขนาดเนี้ย ป้าบอกเดี๋ยวกูเข้าไปเตะเลย เจ๊ ปาไม่ไหวแล้วนะตามปาโมโหแทนจี้แล้วนะ
เนี่ยน้องก็จะลงไปเตะเนี่ย
เออเตะเลยไหมเขาโกงปะเขาโกงปะถามจริงๆ มันมันมันโกงใช่ปะ
ไม่ถิ่นเขาไงถิ่นเขา
อ๋อ ก็คือตาปาจะเป็นดาวดาว ยูทูบ
พี่ฮอป
ฮะ
คือเท่าที่ผมดู
นาฬิกาหมดแล้วหรือเปล่า
คือเวลาหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เออแต่เขาไม่เป่า งง
พี่ท็อปเนี่ยลืมนี้แหละเอาเอาให้ได้โอ๊ยไอเนี่ยหงุดหงิดว่ะ
ลงไปคู่ที่สองนะครับสนามที่หนึ่งนะครับสายเอนะครับพร้อมลงสนามได้เลยนะครับจันทอง
มันน้องโอมน้องโอมเขินบอลเหรอ
เอฟ ซี กับซุป เอฟ ซี นะครับ พร้อมลงสนามได้เลยนะครับคู่ที่สอง
เกินยังน่ะคือเอเลี่ยนเนี่ย อ๋อยังไงอยู่เลยเออยังไงอ่ะ แพ้กันไม่เป็นไรใช่ไหมก็ได้ใจอยู่ดี ใช่ไหมอยู่เลย อะไรนะ <laughs> เขาเคลียร์กรรมการไปเปล่า อุ้ยทำไมกินขวดเดียวกันอ่ะยังไงยังไง ตัวชม เต้เนี่ยไปหาตีไปหาตีตีเรียก เต้ เร็วเอ้ยอะไร เอ้ยยังไงจังไงจังไง จังไงเบล เหนื่อยไหมเบล
มันจะเป็นลม
แอกใหญ่แอกใหญ่แอกใหญ่เขินเขินเขินแอกใหญ่ โดอัน เป็นไงบ้าง เดินมานี่เดินมานี่ อ่าอ่าสปอนเซอร์เอออุ้ยชอบเก่าเก่าอ่ะ
ไปสาวๆเลย ไปสาวๆเลย
สนุกไหม ไม่แต่เห็นเห็นเห็นลงไปข้างหลังอะ
ฮะผมผมยังไม่เข้าใจอะไรเลยไม่ได้เล่นนาน
มันมีครึ่งหลังด้วยเหรอพี่
ไม่รู้สึกว่าเหมือนแลกตัวกับเบล วันนี้วันนี้จัดไหม วันนี้จัดไหม
จัดเลย
อ่า
ไม่ขอพ่อเลย
แต่ก็ได้แหย่จมูกอีกรอบนึงใน private นะ แต่ก็ได้แหย่จมูกอีกรอบนึงใน private นะ
อ๋อไม่เป็นไรได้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 ไป ผมคุยกับพ่อสองคนไง
อ๋อ เบลวันนี้ดีใจไหมมีคนมาเชียร์ ดีใจแค่ไหน อเล็กจะลงแข่งใช่ไหมรอบหน้าอเล็กจะลงใช่ไหม ตาบ่นอะไรอ่ะ <laughs> ยูริเขากรีดเสียงดังอยู่นะตอนเชียร์ต้า เนี่ยเนี่ยดูดิยูริบอกว่ากรีดจะไม่มีเสียงหรอต้า ต้าอย่าเขินดิผู้หญิงสาวอย่างเงี้ยต้าเขินอ่ะต้าเขินเดินหนีละอ่ะยังไง ต้าน้องต้องแข่งอีกรอบเหรอ เบล รอบต่อไปสู้สุดสุดใจปะ
สุดใจ
สู้เพื่อใครเหรอ
ฮะ สู้เพื่อทีม
<laughs> นี่จะนั่งเขาจะนั่งเฝ้าจนจบเลยนะแต่พี่แต่ว่าพี่จะแอบกลับก่อน
ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอเล่นน้ำที่นู่นเลย
จริงไม่อาบไม่อาบน้ำแล้วไม่อาบน้ำแล้วใช่ไหม
โดดน้ำเลยไปถึงโดดน้ำเลยไม่ไหวแล้วร้อน
โจอันจะตามไปบ้านไหมตามไปวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอพ่อก่อน
ตามไปพรุ่งนี้หรือวันนี้
อยากไปวันนี้เลยอ่ะขี้เกียจกลับบ้าน
แน่ คิดถึงเราอ่ะดิ
มีชุดให้ คนดีไม่
ไม่เราพูดทำไมในคลิปกินไม่กินก็ไม่ห้ามพูดดิเออ ปกติโจอันกินเหรอพี่ไม่เคยกินแอลกอฮอล์เลยอ่ะพี่เลยไม่รู้มันเป็นยังไง
น่ามีพิรุธ
น่ามีพิรุธแล้วเราอ่ะ
ผมไปแล้วผมกลับต้องกลับกลับบ้านเองได้ปะ
มันมันไม่ได้มันไกลพี่ว่าอันตรายมากๆไม่ไม่ได้เราไปส่ง
ได้เหรอ
ได้
โอเค
บ่นอะไรครับบ่นอะไร
เท้าขาดครับ
ให้ให้ยูริมาซ่อมดิ
ซ่อมรองเท้าเหรอ
แต่ยูริพูดอะไรในคลิปต้องไปแอบดูเอานะ วันนี้กำลังใจเต็มร้อยเปล่า
เกินได้ไหม
เออแต่ว่ายูยูริจะแอบกลับพร้อมพี่แล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับนะ
เอ้ย วันนี้ป้าอยู่เลยไม่เกรงใจป้าเหรอ
ไม่พ่อผมชิวอยู่แล้ว
<laughs> จวนจะกินอะไรจะได้ซื้อมาไว้ให้
น้ำเปล่าพอครับ
น้ำเปล่ารสอะไรรสยาคูหรือว่ารสพีช
อ๋อ
จันทองเตะต่อนะครับจันทอง
เบื่อทุกรสนะ
อะไรก็ไม่อร่อยเท่าเราหรอก โอ้ยว่า รอบต่อไปจะชนะไหมจวน
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวแข่งทุกทีมเลย
ติเบลเบลเบลแต่ตีเฝ้าอยู่นะ เฝ้าพร้อมกับป๋า ทำไมก็เกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะเราอ่ะฮะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
ที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่ง
เออบ๊ายบาย โซโซนะ
ติดขอบสนามปึ้ง
ตัวอันอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหน
ฝั่งนู้น
เห็นแต่อีเบลอ๋อนี่
นู่นฝั่งนู้นนู่น
มันมัดจุก
ไปทางนู้นค่ะเตรียมไปทาง
อ๋อไม่ได้ค่ะแต่กล้องมันเคลื่อน ยังไงเจอละพี่ชวนอยู่นั้นหน้าเหมือนเกาหลีเลย มุมซ้ายเลยโอ้ my god อร่อยไหมครับปลาหมึก
ชิมไหมพี่ท็อป
ไม่เอาค่ะถ้ามันเหมือนคุณรองเท้าพี่ก็ไม่อยากกินแล้ว
อย่าเพิ่ง
ไปป้อนต้าเถอะ
ไม่เอาไม่อยากให้ต้ากำลังใจกันแต่แบบ
เออขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกินกองสระงองกองแกงมะลังมะแรงมับมะลังปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เข้าไปเอออยู่ฟ้าได้ว่ะอันนี้คือซ้อมเมา